ท่านกรรมการ อันผู้ปิดฝาหั่นนะ เจ้าคือบ่หมุนให้มันแน่นแต่แรกๆ
เจ้าคือบ่หมุนให้มันแน่นแต่แรกแรก
สวัสดีครับทุกท่านครับผมกลับมาพบกันนะครับเช่นเคยนะครับกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผมวันนี้นะครับมาทักทายกันกับปรากฏการณ์นะครับผมลูกบอลแตกนะครับผมว่ามีคนพูดถึงเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอ้โห ร้อนแรงกันจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเรามีข้อมูลดีๆนะครับมาแนะนำทุกท่านเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลหวยนะครับที่น่าสนใจในงวดนี้นะครับก็คือ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม อ่าก็มีผู้ที่ตั้งข้อสังเกตไว้ว่านะครับผมถ้าหวยรัฐบาลนะครับงวดก่อนนะครับมีการออกเลขเบิ้ลนะครับผม ในงวดต่อไปจะมีการนำเอาหลักร้อยนะครับของงวดที่ออกเบิ้ลนั้นนะครับ มาออกอีกนะครับอ่าอย่างเช่นงวดที่ออก ห้าสี่สามสี่หกหกนะครับผมเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมอ่างวดต่อไปนะครับผมออกสี่นะครับมีสี่นะครับหลักร้อยมาโผล่ด้วยนะครับผมอ่านะครับผม อย่างเช่นในงวดสองหนึ่งหนึ่งนะครับผมสองหนึ่งหนึ่งงวดต่อไปก็ออกสองแปดสามนะครับอ่าสองมานะครับผมในงวดที่ออกสองห้าห้านะครับงวดนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผม ในงวดต่อมาครับออกสองหนึ่งเจ็ดนะครับสองมานะครับแล้วก็มักจะอยู่ในหลักร้อยด้วยนะครับผม อ่าสำหรับในงวดนี้นะครับก็มีคนตั้งข้อสังเกตกันนะครับผม อ่าออกไปเก้าสองเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์นะครับ ลองดูนะครับว่าในงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับผม แปดจะมาหรือเปล่านะครับแล้วจะมาที่หลักร้อยหรือเปล่านะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับผมอ่านะครับผม ต่อมานะครับเป็นสูตรนะครับที่บอกว่า มาจากสูตรของอาจารย์มังกรเมลัยนะครับผมอ่า ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมว่าข้อมูลชุดนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ ให้มาก่อนที่หวยจะออกนะครับ ส่วนข้อมูลชุดหลังนะครับหวยออกเพิ่งจะเห็นนะครับผมก็ลองพินิจพิจารณาดูนะครับผมอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับผม ในข้อมูลของเลขดับนะครับ ข้อมูลของเลขดับงวดนี้นะครับผังเลขนะครับให้เลขดับนะครับ ที่เป็นดับบนนะครับผมหรือท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับในงวดนี้นะครับผม ส่วนเลขดับชุดเด็ดนะครับ ให้ดับรางวัลที่หนึ่งเป็นหกนะครับ ดับเลขท้ายสองตัวนะครับเป็นหนึ่งนะครับ ในเลขดับชุดเด็ดนะครับงวดที่แล้วไปแตกเอาตรงดับเลขท้ายสองตัวนะครับ ให้มาเก้าแต่เก้ามานะครับผมก็ลองดูไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะครับว่าเลขดับนะครับแต่ละเจ้านะครับที่ดังๆนะครับ ให้ดับอะไรกันมาบ้างนะครับตอนนี้ยังรอชุดข้อมูลบางชุดอยู่นะครับโกสัมพีนะครับยังไม่มานะครับผม เลขดับพิกุลทองนะครับตอนนี้ก็ยังรอข้อมูลอยู่นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะนำข้อมูลมาเสนอทุกท่านอีกทีนึงนะครับสำหรับข้อมูลชุดเลขดับนะครับผม ในงวดนี้นะครับผมก็มีตัวเลขนะครับที่คนกำลังให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ลำดับแรกนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลนะครับชุดแมวมองบนนะครับอลองมาดูหน่อยว่าทำไมคนถึงสนใจกันนะครับผมในงวดที่แล้วนะครับผมออกแปดศูนย์ศูนย์นะครับแมวมองบนนะครับผมให้ชุดเลขเด็ดออกมานะครับมีศูนย์ศูนย์นะครับสองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งแล้วก็สามศูนย์หนึ่งนะครับผม ชุดสามตัวตรงนะครับมีสี่ตัวนะครับแล้วก็ชุดสองตัวตรงมีแค่สองตัวนะครับผมก็นะครับเข้าตรงสองตัวตรงนะครับศูนย์ศูนย์นะครับผมนะถ้าเกิดว่าย้อนดู ในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะมีบางงวดนะครับก็ถูกสามตัวตรงสองตัวตรงไปด้วยก็มีนะครับผมแล้วก็นะครับส่วนใหญ่แล้วจะถูกสองตัวตรงนะครับผมสามตัวตรงก็จะมีเข้าอยู่บางงวดนะครับอ่า ที่คนให้ความสนใจกันนะครับก็เนื่องจากงวดที่แล้วนะครับผมตัวเลขโหยมันออกแบบโหดร้ายนะครับศูนย์ศูนย์นะครับแต่แมวมองบนก็ยังเข้านะครับผมนะครับคนก็เลยติดตามนะครับว่าในงวดนี้นะครับ ให้ออกมาเป็นอะไรนะครับก็มีอยู่เช่นเดิมนะครับชุดตัวเลขนะครับถ้าสามตัวตรงก็จะเป็นสี่ ห้า หกนะครับห้า ห้า หก สี่ ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า ห้า เจ็ดนะครับผมถ้าเป็นชุดสองตัวตรงนะครับมีห้า หกกับห้า เจ็ดนะครับผม นอกจากนี้ยังมีชุดข้อมูลนะครับมีสิบล่างนะครับกับหน่วยล่างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลชุดบนนี้เป็นข้อมูลชุดล่างนะครับ ถ้าเป็นสิบล่างนะครับผมให้เด่นหนึ่งกับสองนะครับถ้าเป็นหน่วยล่างนะครับก็เป็นห้า หก แปดนะครับมีสถิตินะครับผมที่ให้มานะครับผม สังเกตดูนะครับว่าเลขเด่นของเขานะครับเข้าทุกงวดเลยนะครับผมลองดูนะครับถ้าเกิดว่าท่านชอบนะครับผม สำหรับข้อมูลอีกชุดนะครับที่คนกำลังให้ความสนใจกันเยอะนะครับผมโอ้โหอะวาอิเนะนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับให้ออกมาแล้วนะครับผมอะวาอิเนะนะครับผมเป็นข้อมูลนะครับในชุดรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับสังเกตดูนะครับว่าในผลงานที่ผ่านมานะครับผมตั้งแต่วันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมจนถึงงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลชุดนี้นะครับผมเข้าทุกงวดนะครับในรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับหรือว่าเลขล่างนะครับบางงวดนะครับเข้าเลขโต๊ดนะครับหรือว่าเลขกลับนะครับผมบางงวดก็เข้าตรงๆนะครับในงวดที่แล้วนะครับเข้าตรงๆไปศูนย์เก้านะครับผม ในงวดนี้นะครับคนให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับผมนี่ครับ ออกมาแล้วนะครับผมมีตัวเลขก็คือสองเจ็ดนะครับสองห้า สองสี่นะครับผมแปดเจ็ด แปดห้า แปดสี่แล้วก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะครับผม ท่านใดที่ชอบนะครับผมลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมเด็ดมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับอะวาอิเนะนะครับผมทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับผม สำหรับครั้งหน้านะครับก็ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันนะครับผมอาจะเป็นอะไรนั้นนะครับลองติดตามกันดูต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามเลขเด็ดกับสายดังด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ